สวัสดีครับ ผมแพทจาก A-KLASS Auto นะครับ วันนี้ผมมีรถ Toyota HIACE รุ่น Euro ห้า สีขาวนะครับ น่าสนใจมาก ๆ ครับ คันนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการตกแต่ง HIACE เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ หรือมีคลิปรุ่นนี้ไม่ค่อยเยอะ แต่วันนี้ที่ผมอยากนำเสนอคือคันนี้เลยฮะ กับภายนอกที่แปลงหน้าเรียบร้อยแล้ว และที่มันโดดเด่นมาก ๆ คือภายในรุ่นนี้เป็นรุ่น Premium Hiace Edition ครับ โดยปกติสีขาวที่เป็นสีขาวภายในในรุ่นพรีเมียมเนี่ยคันนี้ถือเป็นคันแรกที่ผมได้ทำมานะฮะ รวมไปถึงการใช้เบาะนั่ง Alphard สามสิบ ในห้องโดยสารของ Alphard เองเนี่ยมาแปลงใส่ใน Toyota HIACE คันนี้นะฮะ แล้วพ่นอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยให้เป็นสีขาว ให้มันล้อไปกับผนังและหลังคาสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าภายในคันนี้เนี่ยสวยขนาดไหนครับ และนี่คือรุ่น Premium Hiace Edition นะครับ เป็นไงฮะภายในสวยงามและดูลงตัวไหมครับ กับสีขาว บริเวณหลังคาและเพดานด้านข้างนะครับรวมไปถึงผนังด้านข้างด้วยนะครับ จะพาเข้าไปนั่งชมนะฮะในส่วนของ Premium Hiace Edition คันนี้นะฮะกับเบาะภายในที่เป็นเบาะ Alphard สามสิบ นะครับเบาะ Alphard สามสิบ คันนี้เนี่ยเราได้มีการพ่นชิ้นส่วนทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพนักเองนะครับ ตัวฐานด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวที่เป็นถาดข้างเบาะนะครับอเนกประสงค์ของเราก็พ่นสีขาวเช่นกัน เพราะโจทย์ของลูกค้าเองเนี่ยเขาอยากได้ภายในที่เป็นสีอุ่นๆฮะแล้วก็เล่นกับไฟสีที่เป็น warm white นะครับดังนั้นเนี่ยเบาะ Alphard ชุดนี้เราได้มีการพ่นรวมไปถึงเบาะคนขับด้านหน้า เราก็มีการพ่นชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่ทั้งหมดเป็นสีขาวเช่นกัน ให้รถทั้งเบาะคนขับเบาะห้องโดยสารและเบาะตอนท้ายเนี่ยเป็นสีที่กลมกลืนกันและดูสวยดูสว่างแบบคันนี้เลยครับ เบาะแถวสุดท้ายนะครับเราดีไซน์ให้เป็นเบาะโซฟาแบบสามที่นั่งนะครับพร้อมพนักที่เท้าแขนให้ด้วยและปรับเอนนอนได้ด้วยนะครับเบาะสามตัวนี้ผมบอกได้เลยเป็นเบาะที่นั่งสบายที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ว่าได้ พร้อมกับรางสไลด์แถวสุดท้ายนะครับที่เป็นรางยาว เก้าสิบ เซนต่อเชื่อมกับเบาะคู่หน้า Alphard สามสิบ นะฮะเวลาเราจะเลื่อนเนี่ยเรามีคันโยกข้างใต้ เราสามารถเลื่อนเบาะได้แบบง่ายๆเดินหน้าหรือถอยหลังได้แบบไม่ง่ายเลยนะครับตัวเบาะตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราดีไซน์มาสำหรับ Toyota HIACE โดยเฉพาะ เพื่ออยากให้คนนั่งแถวสุดท้ายรู้สึกว่าสบายที่สุด แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสำหรับรุ่น Premium Hiace Edition นะครับที่เรามีการเบิ้ลผนังด้านบนออกบนออกมานะแบบนี้นะฮะเบิ้ลออกมาแบบนี้บวกกับการหุ้มผนังด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะมี gap สามารถใส่ไฟ Ambient Light แบบนี้ แล้วเปลี่ยนแสงไฟได้พร้อมกับหลังคานะฮะการเบิ้ลผนังออกมาด้านบนแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าการเก็บรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นรอยต่อของของผนังเดิมเนี่ยมันหมดไป เราสามารถที่จะเท้าแขนแบบนี้นี่เห็นไหมฮะผมสามารถนั่งเท้าแขนแบบนี้ได้ แล้วมีลายไม้มีช่อง ยู เอส บี โอ้ perfect มากครับ แล้วก็ดีไซน์บนหลังคาที่มันล้อกันทั้งหมดเนี่ยทำให้รถคันนี้ภายในคันนี้ดูพรีเมียมจริง ๆ ครับ รุ่นนี้นะครับเรายังติดตั้งจอเพดานที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับรุ่นนำเข้าแล้วก็ยังเป็นจอที่มีความคมชัดระดับ สอง เค Upscale ด้วยนะครับ การเปิดปิดเนี่ยเราไม่ต้องไปกดแบบนี้แล้วให้มันลงมาฮะแล้วมีรีโมทคอนโทรลให้นะครับ ลูกค้าสามารถกดเปิดนะฮะให้ทีวีลงมาให้จอเนี่ยเขาลงมาแบบนี้ จอมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะฮะมีความคมชัดระดับ สอง เค ชัดมากๆครับ ตัวจอยังมีตัวรีโมทตัวนี้ยังเป็นเมาส์ด้วยนะฮะนี่ฮะสมมติผมเข้ามาที่หน้าจอแล้วนะฮะผมเลือกแอปพลิเคชันครับ ผมเลือกไปที่ YouTube ครับ หรือ Netflix ก็ได้ ลงแอปพลิเคชันเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้เข้าโหมด YouTube แล้วนะครับ เชื่อมต่อเน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะใช้งาน YouTube นะครับ ผ่าน Hotspot ก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยแบบนี้นะฮะ ชัดมากนะฮะ ชัดจริงๆฮะคอนโซลกลางเนี่ยถือว่าเป็น signature อย่างที่ผมบอกนะครับ มีแสงไฟนวลแบบนี้นะครับ แสงไฟจากคอนโซลกลางตัวนี้เนี่ยทำให้รู้สึกว่ารถมันมีความ warm warm อุ่นๆนะข้างในเนี่ยมีช่องเก็บของ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมีที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับ แล้วยังมีไฟ ambient light ที่เป็นสี warm white แบบนี้นะครับ ในส่วนของคนขับนะฮะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ ชุดตกแต่งลายไม้ที่เป็นลายไม้แบบ oak wood แบบนี้นะครับ สวยงามสไตล์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ก็ดูดีมีระดับไปอีกแบบหนึ่งหิ้งคนขับหรือคอนโซลเหนือหัวคนขับนะฮะลูกค้าสังเกตได้เลยครับว่าเราจะดีไซน์ให้มันดูไม่ไม่เทอะทะนะครับ บางๆเบาๆ แล้วยังทำช่องเก็บของมีไฟ ambient light เบาๆแบบนี้ ให้รู้สึกรถมันดูพรีเมียมมากๆนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ชอบสไตล์การตกแต่งแบบ A-KLASS Auto หรือจะนำรถ Toyota HIACE รุ่น Euro ห้า มาให้ A-KLASS ตกแต่ง หรือจะซื้อรถพร้อมแต่งแบบสไตล์พรีเมียมแบบนี้สามารถติดต่อที่ A-KLASS Auto ได้ รุ่นนี้ถือเป็นรุ่น signature ของเรา การเลือกสีภายในให้มีความสวยงามแบบสีขาวนาป้า ตัดกับลายไม้รวมไปถึงการที่เราจะพ่นอุปกรณ์ต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ของเบาะเอาผาด เราก็สามารถทำให้ได้นะครับ เพื่อความลงตัวความสวยงามแบบพรีเมียมมินิมอลติดต่อมาที่ A-KLASS Auto นะครับ จะแต่งรถหรือจะซื้อรถพร้อมแต่งเรายินดีให้ความแนะนำได้กับลูกค้านะครับ แล้วพบกันที่โชว์รูม A-KLASS Auto นะครับ สวัสดีครับ